ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ช่วงมอเตอร์แบบนี้นะคะ เมย์ใช้ชีวิตลำบากมาก เพราะว่าอะไรน่ะหรอ ดูสิคะ มาถึงก็กิน นี่ ก็กิน แล้วพอถึงเวลาพัก เราก็มาทำอะไรคะน้องจริงอ๋อกินค่ะ ดูสิ เยอะไปหมดเลย มาหาเพื่อน เราก็ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ
เราก็กิน
กิน เด้
แต่กินยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอนเพราะว่าอะไรนะหรอ นี่ 7 day 7D ค่ะ นี่เลยนะคะ 1 กล่องมี 15 เม็ดกินทุกเช้ารับรอง ไม่อ้วนหุ่นเชงกระเดะแน่นอนจ้ะ